ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ อ่า ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ก็จะมีทุกๆวันนะครับจะออกเวลาสามทุ่มครึ่งของทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมให้รับชมเพื่อลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันนะครับสำหรับท่านที่จะนำไปใช้ในการลงทุนหรือทำอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับพิจารณานะการนำไปลงทุนก็ย่อมมีได้มีเสียมีเงินมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็จงระมัดระวังนะครับบางทีมันก็เข้าบางทีมันก็ไม่เข้านะครับก็ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับอ่าท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับสมาชิกเก่าก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยแล้วก็กดถูกใจให้ทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเป๋าตุงเป๋าตุงเฮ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 งรับทรัพย์รับทรัพย์โชคดีทางด้านการลงทุนนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จน อืม <laughs> พอ พรทั้งหมดที่ให้ไปเนี่ยขอให้มันกลับมาหา <laughs> หาอาจารย์สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ <laughs> ขอให้กลับมาที่เหลือก็คือคือทั้งหมดก็กลับไปหาท่านผู้ชมทุกๆคนนะแล้วกลับมาหาอาจารย์สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับอ่า เราก็มานำเสนอ เก้าศูนย์หนึ่ง นะ เก้าศูนย์หนึ่ง เน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับ เราได้เด่นเก้ากับศูนย์แล้วเราก็มาหาคู่เจาะนะครับ อืมหาคู่เจาะ ลาว วี ไอ พี นะออกสามทุ่มครึ่งทุกๆวันนะครับอืม ก่อนหน้านั้นมันจะมีลาวอะไรอีกเหรอฮะลาวสามัคคีเหรอลาวอะไรอีกเยอะแยะเลยหลายลาวยกเว้นลาวตากผ้าไม่มี <laughs> ประมาณนี้ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับประมาณนี้นะในวงกลมคือชุดเน้นนะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ก็ตัวกันนะครับ อ่าขอฟันธงนะครับขอฟันธงฟันธงที่เลขศูนย์นะครับศูนย์ตัวเดียวนะศูนย์ใครจะเอาไปวิ่งไปลูดก็ได้นะครับ อืมแต่ส่วนมากมันจะแฉลบนะดูให้ดีนะบอกศูนย์มันมาเก้า บอกเก้ามันมาศูนย์บอกทั้งศูนย์ทั้งเก้ามันมาหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะหลบหลีกอยู่นั่นแหละเลขแปดไปแปดมาแปดไปแปดมาคล้ายๆกับใครเคยจับปิงไหมจับปิงจับปลาหลดจับปลาไหลจับอะไรเงี้ยอืมมันจะลอดไปลอดมามันจะแปดออกไปแปดออกมาจับไม่ถูกสักทีอ่าประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 รับทรัพย์รับทรัพย์ได้เฮได้กรี๊ดหนักๆนะ แต่ก่อนจะกรี๊ดหนักๆก็ปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าสามทุ่มครึ่งคนเขาจะตกใจกัน ว่าบ้านนี้อะไรลาวลาวลาวอืมลาวอะไรประมาณนี้สวัสดีครับโชคดีครับ